สวัสดีครับ ตอนนี้ยูเครนกำลังร้องขอตะวันตกอย่างหนักให้อนุญาตใช้อาวุธโจมตีในเขตของรัสเซียได้ หลังจากที่วันก่อนสหรัฐก็ได้ปฏิเสธความต้องการของยูเครนไป แต่ว่ายูเครนก็ร้องขออีกครั้ง สิ่งที่ยูเครนต้องการคืออาวุธพิสัยไกล เช่น เอ แท็ก ที่มีระยะ สามร้อย กิโลเมตร Storm Shadow ที่มีระยะ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ก็ไม่ได้ ต้องอธิบายก่อนว่าการที่ยูเครนบุกภูมิภาคคูส มีแต่อังกฤษเท่านั้นที่อนุญาตให้ใช้อาวุธของอังกฤษได้ แต่ว่าเป็นพวกรถถังระบบป้องกันระยะใกล้ แต่ว่าอังกฤษก็ไม่อนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธ Storm Shadow กรณีนี้ก็มีเหตุผลนะครับ อาวุธทุกชนิดต้องขออนุญาต เพราะว่าประเทศผู้ผลิตมันมีข้อตกลงมากมายเยอะแยะ ทั้งเรื่องตัวของอาวุธเอง ทั้งเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ใช่ว่าส่งมาให้ยูเครนแล้ว ยูเครนจะเอาไปใช้อะไรก็ได้ ไม่ใช่แบบนั้น โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ มีข้อตกลงมากมาย ต้องคำนึงถึงภาพรวม ถามว่ายูเครนไม่ฟังได้ไหม มันก็ได้นะครับ ยูเครนก็เอาไปใช้ได้เลย แต่ว่าผลที่จะตามมาคือ โดนตัดความช่วยเหลือมันก็ไม่คุ้ม ยูเครนจึงต้องขออนุญาต คำว่าต้องการเป็นอิสระปลดแอกเลยครับ ทำได้ก็ต่อเมื่อผลิตเองได้ แต่ว่าตราบใดที่ยังต้องซื้อเขาอยู่ ที่ยังต้องขอเขาอยู่ ก็ต้องฟังเขาอยู่ดี แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่ายากมากนะครับ ที่สหรัฐจะตามน้ำช่วยเหลือยูเครนในการบุกโคส เพราะว่ามีข้อตกลงกับรัสเซียอยู่ ในระหว่างนี้มีแต่อังกฤษคนเดียวเท่านั้นที่ออกตัวให้ยูเครนใช้อาวุธของอังกฤษในการบุกรัสเซียได้ แอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ความแค้นระหว่างอังกฤษกับรัสเซีย แต่ว่าอังกฤษก็ไปไม่สุด ล่าสุดอังกฤษประกาศช่วยเหลือยูเครน เมื่ออาวุธพิสัยไกลส่งให้ไม่ได้ ก็เอาอาวุธพิสัยใกล้ไปแล้วกัน มีข่าวว่าอังกฤษจะส่งขีปนาวุธพิสัยใกล้ให้กับยูเครน หกร้อยห้าสิบ ลูก มันก็คือ LMM Lightweight Multi-Role Missile แปลได้ว่าขีปนาวุธหลายบทบาทน้ำหนักเบา เราเคยได้ยินแต่เครื่องบินหลายบทบาท Multirole โดยเฉพาะซูสามสิบ Multirole มหาเทพของรัสเซีย แต่ว่าคราวนี้เพิ่งมาได้ยินนะครับ ขีปนาวุธหลายบทบาท Multirole ขีปนาวุธก็คืออาวุธปล่อยที่มีการนำวิถี หรือว่ามีการกำหนดเป้าหมายนะครับ ส่วนจรวดคืออาวุธปล่อยที่ไม่มีการนำวิถี หรือว่าไม่มีการกำหนดเป้าหมาย แล้วแต่จะไปตกตรงไหน นี่คือความต่างระหว่างขีปนาวุธกับจรวด สิ่งที่อังกฤษจะให้กับยูเครนคือขีปนาวุธมาร์เลตหกร้อยห้าสิบ ลูก แอดมินเข้าไปดูคลิปของมาร์เลตเป็นชั่วโมงนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง มันติดตั้งได้หลายรูปแบบ ติดกับเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ ติดกับยานพาหนะก็ได้ เพราะว่ามันมีแท่นปล่อย หรือแม้กระทั่งเป็นขีปนาวุธประทับบ่า การทำงานคล้ายกับขีปนาวุธชาปลิน แต่ว่ามาร์เลตเล็กกว่านะครับ มาร์เลตมีพิสัยประมาณ แปด กิโลเมตร มีความเร็ว หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นำทางโดยภาพจับความร้อนและก็ จี พี เอส นะครับ Martlet จัดการพาหนะบนบกได้ ในน้ำก็ได้ หมายถึงผิวน้ำ และก็สกัดอากาศยานได้ด้วย ครบจบในที่เดียว ต่างจาก Javelin ที่เน้นรถถังยานเกราะเท่านั้น ซึ่ง Martlet อังกฤษส่งให้กับยูเครนมาแล้ว แต่ว่าจะส่งเพิ่มให้อีก หกร้อยห้าสิบ ลูก เอาตรงๆมันก็ไม่ได้ตรงตามที่ยูเครนต้องการหรอกครับ ยูเครนต้องการอาวุธพิสัยไกล แต่ว่า Martlet มีแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่ามีดีกว่าไม่มี อังกฤษก็ไม่ได้มีอาวุธเยอะ และผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษบอกว่า หกร้อยห้าสิบ ลูกของ Martlet จะหมดในเวลา สองถึงสาม เดือนเท่านั้น ตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่ม อังกฤษซึ่งมีสัญญาคุ้มครองยูเครนช่วยเหลือยูเครนไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านปอนด์หรือว่าล้านพาวด์นะครับ หรือว่าประมาณ ห้าแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท น้อยกว่าสหรัฐเยอะ สหรัฐหมดไปแล้ว หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท เอาตรงๆนะครับ อังกฤษก็ไม่ใช่รายใหญ่ ต้องรอดูว่าอังกฤษจะสนับสนุนยูเครนบุกคุสได้ดีขนาดไหน ถ้าสหรัฐไม่สนับสนุนในเรื่องนี้ ส่วนสถานการณ์ในคุสตอนนี้ไม่มีความคืบหน้านะครับ เอาตรงๆเนโต้ก็อยากสนับสนุนยูเครนในการบุกคุส แต่ว่าสหรัฐไม่เอาด้วยในเรื่องนี้ ยูเครนต้องปรับแผนแล้วละครับ เพราะว่าอังกฤษประเทศเดียวช่วยได้ไม่มากอยู่แล้ว